นี้นุ่นเพิ่งเข้าใจว่าทำไมคนเราถึงต้องทำงานด้วยนะ ก่อนหน้าเนี่ยแบบประมาณวันเสาร์อาทิตย์นุ่นก็อยู่บ้านแล้วก็ทำอีบุ๊กของนุ่นนะคะ แล้วแบบมันก็ขายได้บ้างนะทุกคน แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าแบบทำไมมันถึงยากจัง ความรู้สึกแบบท้อๆเหนื่อยเหมือนมันแบบมันไม่ถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการสักที แล้วทีเนี้ยพอวันจันทร์นุ่นก็ได้กลับไปทำงานประจำแบบว่าทำงานที่โรงงานเหมือนปกตินะ แล้วนุ่นก็แบบว่าทำงานของเราไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่แบบว่างานที่เรามี feel ว่า passion อยากทำอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าพอเราทำไปแล้วมันก็สนุกดีอะแบบอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าอ่ะหนึ่งก็คือมันแบบมันมีประโยชน์ก็คือมันมีคนต้องการเราอะไรเงี้ยแบบมันได้ตังค์แน่ๆสองก็คือถึงมันจะไม่ใช่เป็น passion ที่เราอยากทำอะแต่ว่าพอเราทำไปเรื่อยๆมันก็เหมือนเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งอะ นุ่นรู้สึกว่ามันการทำงานอะมันเหมือนการปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะทุกคน คือมันเหมือนว่าการปฏิบัติธรรมเอาจริงๆตอนแรกมันไม่มีใครอยากทำหรอก คือการที่เราแบบสามารถเสพแล้วเรามีความสุขได้ ถ้าเราไม่มีความทุกข์อะเราก็จะไม่อยากแบบหยุดเสพมันอะแต่การทำงานอะมันคือการที่เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ การที่เราแบบว่าทำในสิ่งที่เราเฉยๆอะคืองานอะทุกคนมันไม่ได้แบบมีใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปทำงานแบบ feel สันติอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้น ก็คือเราก็ไปทำงานปกติ แต่พอเราแบบได้อยู่กับงานได้อยู่กับปัจจุบันอะมันเหมือนเป็นการฝึกใจอะทุกคนแล้วก็ทำให้เราเหมือนแบบปล่อยวางความแบบคิดถึงอนาคต คิดถึงอดีต แล้วก็ปล่อยวางความชอบของเรา ความไม่ชอบของเรา ถึงเราจะไม่ชอบหรือเราจะชอบอะ สุดท้ายอะแบบทุกอย่างมันก็กลับตาลปัตรได้ เพราะว่าอย่างเช่นตอนที่นุ่นทำแบบอีบุ๊กใช่ไหม คือนุ่นก็แบบชอบเขียนชอบศึกษาหาความรู้แบบอ่านนู่นอ่านนี่แล้วก็แบบทำ research นู่นนี่นั่นใช่ปะแต่ว่ามันก็จะมีบาง part อะอย่างเช่นแบบ part ที่เราต้องมาขายหรือว่า part ที่เราต้อง แบบโพสต์ให้แบบสม่ำเสมออะไรเงี้ยก็คือก็ไม่ได้อยากทำคือมันก็ขี้เกียจบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอเราคิดว่าถ้าเราอะมีแบบลูกน้องคนหนึ่ง <laughs> ซึ่งก็คือตัวเราเองอย่างเงี้ยแล้วเราก็แค่ทำในสิ่งที่เราอะรู้ว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันจะดีอะนึกออกปะแล้วมันก็มีประโยชน์อะไรเงี้ยเพราะการทำงานมันคือการที่เราได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้วเราก็แค่แบบก้มหน้าก้มตาทำไปแบบไม่ต้องคิดว่าโอ๊ยสนุกหรือไม่สนุกชอบหรือไม่ชอบ แบบมีความสุขหรือไม่มีความสุขเนี่ยก็คือแค่ทำทำไปแล้วมันก็จะรู้สึกว่าสุดท้ายเราสามารถปล่อยวางในสิ่งที่เราไม่ชอบอะ พอถ้าเราปล่อยวางในสิ่งที่เราไม่ชอบได้คือที่สุดอะเราสามารถทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบได้อะ แต่มันเป็นสิ่งที่ดีอะอันนั้นน่ะคือที่สุดแหละเพราะว่าพอเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบได้เราก็สามารถทำในสิ่งที่ชอบอะมันง่ายกว่าอยู่แล้วแต่การทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำอะมันยากกว่าไง ดังนั้นอะถ้าเราฝึกในการที่เราแบบอะลองทำสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำบ้าง แบบฝืนอะทุกคนนึกออกปะอะถามว่าอยากได้เงินไหมอะทุกคนก็อยากได้เงินใช่ปะแต่ว่าอยากทำงานไหม <laughs> มันก็ไม่ได้อยากทำแต่ว่าถ้าเราสมมุติว่าฝึกในการที่เราทำประโยชน์อะแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เงินเองอะนึกออกปะคือเรื่องเงินอะมันก็จะตามมาหลังจากที่เราแบบมีประโยชน์กับคนอื่น ก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆ แบบการปฏิบัติธรรมมันก็เหมือนการทำงาน คือทุกคนคิดดูดิถ้าโลกเนี่ยมันไม่มีการทำงานอะโลกมันจะปั่นป่วนมากแค่ไหน แบบโดยที่สมมติว่าทุกคนอะมีเงินอะโดยที่ไม่ต้องทำงานอะทุกคนคิดดูดิเราทุกคนก็แค่เสพสุขไปทุกวันทุกวันใช่ปะล่ะเราอาจจะแบบคิดร้ายแล้วก็มีเวลาไปทำร้ายคนอื่นด้วย แต่พอว่าเราต้องทำงานอะแล้วมันทำให้สมองของคนอะมันต้องไปโฟกัสกับงานอะมันทำให้โลกมันสงบสุขดิจริงๆแล้วนุ่นคิดว่าเออการทำงานนี่มันเป็นการเหมือนรักษาความสงบของโลกนี้ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ทำงานอะมันจะฟุ้งซ่านมีแรงเหลือ แล้วบางทีถ้าคนที่แบบไม่ค่อยสร้างสรรค์อะอาจจะแบบไปทำอะไรแปลกๆได้ พอทำงานแล้วทุกคนก็เหนื่อยกลับบ้านไปก็แบบก็นอนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีก feel นึง <laughs> เออ อยู่ดีๆวันนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกมีความสุขกับการทำงานจังเลยอะ